การ์ตูนลายไทย พระวิษณุกรรมวาดยังไงไปดูกันครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมพามาเบิงวิธีการวาดพระวิษณุกรรม หรือพระ Vishvakarman ซึ่งเพิ่นเป็นเทพเจ้าแห่งงานวิศวกรรม ผู้สร้างสรรพสิ่ง หรือเทวดาผู้เป็นนายช่างใหญ่นั่นเองครับ วิธีการวาดพระวิษณุกรรม หรือพระ Vishvakarman เขาก็ต้องวาดให้ถูกต้องตามรูปแบบนะครับพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาของเพิ่นถือผึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องมือถากไม้ชนิดหนึ่ง มีรูปคล้ายจอบ พระหัตถ์ซ้ายถือดิ่ง โลหะทรงกลวยหงาย มีเชือกผูกปลาย ใช้วัดความลึกนะครับ ส่วนการนั่งของเพิ่นนะครับ รูปนี้ผมออกแบบนะครับ มีแรงบันดาลใจจากภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับ รูปนี้ผมออกแบบให้เพิ่นนั่งอยู่บนแท่นทั่งบัลลังก์ทองนะครับ ซึ่งทั่งก็เป็นเครื่องมือของงานช่างคือกันนะครับ และด้านหลังของเพิ่นนะครับ ผมออกแบบเป็นพระรัศมี โดยพระรัศมีของเพิ่นนี่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ หรือเป็นรูปเกียร์นั่นเองครับ รูปนี้ผมใช้เวลาวาดนานถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาวาดนานถึง 2 ชั่วโมงเพราะว่าไม่ค่อยได้วาดรูปที่เป็นเทพเทวดาเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมบ่ค่อยได้ถนัดวาดรูปที่เพิ่นแนมหน้ามาตรงๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าวาดรูปแบบมองด้านหน้าตรงๆนะครับเราต้องวาดให้ด้านซ้ายด้านขวามันเหมือนกันนั่นเองครับ ด้วยความนานของการตัดคลิป ผมก็เลยได้ตัดรายละเอียดบางส่วนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็น EP แยกให้พี่น้องได้รับชมนำกันเด้อครับ